มาค่ะทุกคนวันนี้แตมจะชวนทุกคนมาแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองกันเมนูแกงส้มเนี่ยเป็นเมนูที่กินแล้วไม่เบื่อกินได้บ่อยๆ กินได้อยู่ตลอดเลยค่ะวันนี้แตมก็จะมาชวนแกงส้มไหลบัวกับกุ้งสดเลยค่ะเมนูแกงเหลืองเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับเมนูอาหารใต้นะวันนี้ก็จัดไปเลยค่ะไหลบัวสองกำเลยค่ะสองกำมือเลยนะโตๆใหญ่ๆอวบๆอ่อนๆแบบนี้น่ากินมากค่ะ กับกุ้งสดๆกุ้งทะเลเลยนะ วันนี้ตำซื้อแบบกุ้งที่ว่าแม่ค้าแกะมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนแรกเราก็จะมาจัดเตรียมในวัตถุดิบของเราก่อนเลยค่ะทำความสะอาดกุ้งสด วันนี้ตำใช้วิธีการผ่าหลังค่ะ แต่เมื่อใครไม่ชอบแบบผ่าหลังจะแกงแบบทั้งตัวก็ได้เหมือนกันค่ะ แบบที่ชอบแบบถูกใจแบบที่ตัวเองคิดว่าน่ากินกันเลยค่ะ เราก็จะไปเตรียมในส่วนของน้ำแกงเลยค่ะ ตั้งไฟละลายน้ำเลยค่ะ ตามไปด้วยพริกเครื่องแกงส้มเครื่องแกงเหลืองของเราแล้วตามไปด้วยกะปิค่ะละลายพริกแกงให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นตั้งให้มันเดือดสักน้อยหนึ่งนะ เดือดดีแล้วเนี่ยเราก็จะตามไปด้วยน้ำส้มนาวเลยค่ะ ปรุงรสในขั้นตอนนี้เลยนะ ลองชิมรสดูเลยค่ะ ชอบเค็มเติมเค็ม ชอบหวานเติมหวานตามรสชาติที่เราชอบเลยค่ะ ถูกใจแล้วปล่อยให้มันเดือดอีกสักรอบหนึ่งค่ะ ตามไปด้วยไหลบัวแล้วก็กุ้งสดเลยค่ะ กุ้งสดกับไหลบัวเนี่ยใส่ลงไปเนี่ยมันจะสุกง่ายมากเลยนะคะ ลองคนดูทุกอย่าง ลองชิมรสอีกสักครั้งหนึ่งนะ ชอบเค็มเติมเค็ม ชอบหวานเติมหวาน ของน้ำส้มเนี่ยถ้าใครไม่มีน้ำส้มนาวนะ เราจะใช้เป็นน้ำส้มมะขามเปียกก็ได้ค่ะ วิธีการทำง่ายๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก บอกเลยเห็นไหม แป๊บเดียวเราก็จะได้อีกหนึ่งเมนูละค่ะ เป็นแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองอาหารใต้เมนูหนึ่งที่บอกเลยว่าอร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นสีเหลืองๆส้มๆแบบนี้เลยนะ น่ากินมากเลยค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะ บอกเลยว่าหอมน้ำมะนาวมากเลยค่ะ นี่น่ากินไหมคะทุกคน ไปค่ะ ทีนี้ไปลองชิมแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองกันดูนะ ใครที่ไม่ชอบแบบกุ้งสดหรือว่าอยากจะใส่เป็นเนื้อหมูอะไรแบบนั้นก็ได้ค่ะ ชอบเลยค่ะ สามารถเปลี่ยนเนื้อสัตว์ได้เลยเหมือนกันค่ะ หมูสดหรือว่าหมูย่างไอ้ยาบอกเลยว่าเมนูนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แกงส้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตำขอตัวไปทอดไข่เจียวอีกสักจานนึงนะคะ